Diana and Roma. ฉันเป็นเด็กดีที่สุด ไม่ ฉันสิเด็กดีที่สุด
หยุดหยุด เราจะใช้ตารางรางวัลกัน
ฮะ
ถ้าลูกทำตามตาราง พ่อจะให้รางวัล
อันแรกแปรงฟัน
ดีมาก
ว้าว มาแปรงฟันกัน เสร็จแล้ว
ฮึม
แต่งตัวเหรอ ไม่มีปัญหา ฉันรักนางเงือก พ่อคะเสร็จแล้ว
สวยจังเลยจ้ะ แต่ไม่ใช่สำหรับทุกวัน นี่มันสำหรับว่ายน้ำ รอแป๊บ ใส่อันนี้ดีกว่า
แต่งตัวเหรอ ทาดา ง่ายนิดเดียว
ดีมาก
จัดเตียง โอเค จัดเตียง โอเค
ไม่ไม่ไม่ ไม่ถูกต้อง
ฉันชอบทำความสะอาดห้อง ฉันไม่ชอบทำความสะอาดห้อง ห้องฉันสะอาดแล้ว เออ ฉันหิว ฉันรักครัวซอง อืม อืม ฉันชอบส้ม พวกเราชอบล้างจาน ฉันชอบเรียน การบ้านเหรอ พรุ่งนี้ละกัน ไดอาน่า ฉันขอเถอะนะ โอเค ขอบใจไดอาน่า ไม่เป็นไร
โรมา มาช่วยพ่อได้ไหม
โอเค ว้าว ราตรีสวัสดิ์